สวัสดีค่ะ ใครที่เกิดนะคะ ราศีมังกรวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 19 มกรานะคะไพ่ นี้นะคะ ไพ่แห่งความยิ่งใหญ่นะคะนาคราช เต็มเปี่ยมด้วยพลังและบารมีนี่เองนะคะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยนะคะ การงานของคุณนะคะจะดีขึ้นมีงานใหญ่ๆเข้ามานะคะ จะมีองค์กรหรือว่าบริวารมากขึ้นนี้เองนะคะ ถ้าคุณนะคะติดต่อคู่ค้าคู่ขายนะคะชาวต่างชาติจะดีมาก ทำธุรกิจระหว่างประเทศได้เลยค่ะ ก็คือโดดเด่นมากเรื่องการงานมาดูการเงินกันต่อนะคะการเงินคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ใครหยิบไพ่นะคะ นาคราชนะคะใบนี้ความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวมาต่อเรื่องการเงิน การเงินทั่วไปนะคะ ที่เคยติดขัดมาก่อนแต่ถ้าคุณหยิบไพ่ใบนี้ได้นะคะการเงินจะคล่องตัว มากขึ้น จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ3ทิศทาง ใครเกิดนะคะราศีมังกรบ้าง 22 ธันวาคมถึงมกรานะคะ19 มกรานะคะ มาดูเรื่องความรักนะคะ คู่ครองถ้าเป็น อายุมากกว่าคุณนะคะ จะเอ็นดูคุณค่ะ มาดูด้านเรื่องสุขภาพ นิดหน่อยนะคะ ระวังโรคกระดูกนะคะปวดหลังปวดข้อปวดเส้นเอ็นนะคะ ถ้าใครเรียนอยู่นะคะถ้าไปสอบนะคะ ถ้าคุณไปสอบนะคะจะเข้าเส้นใจ เป็นที่หนึ่ง โอเคไหมคะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ